สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บนำแม่ย่าเด้อบ่ว่าสิเป็นลูกสาวลูกเขยลูกไผ่ลูกชายพ่อดองแม่ดองเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลูกหลานหมู่สุผู้ทุกคนเทิงฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาแล้วกับพี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่ย่าได้ผลไม้รวม บักเงาะกับบักอันแก้วมังกรพี่น้องก่อนสิกินก็อย่าลืมแม่ย่าฝากครีมหน้าสักขาวสบู่หน้าใส ผู้ใดอยากใส่ครีมคือแม่ย่า กะทักมาได้พี่น้องหนึ่งชุดเพียง270 บาทเท่านั้นจ้ะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์แล้วกะ หรือ ทักทายมาทางเบอร์โทร ร้านสามพี่น้องกันยังคงเปิดให้บริการคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรกับเบอร์เก่า080 100 2359 065 634 0298เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิกินสิจวดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจ ให้แม่ย่าพาแซ่บมีกำลังใจเฮ็ดต่อเฮ็ดคลิปต่อๆไป หลายๆคลิปนำหมู่นำบ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง สาธุให้ โชคดีมีสุข ปลอดภัยแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนำกันสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมาบัดนี้มา มักเงาะกับแซ่บๆหวานๆ มื้อนี้กินแต่บักเงาะกับบักมังกร แซ่บพี่น้อง ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ บักมังกรกับบักมังกรอัน จังหวัดเลยเพิ่นว่าหวานๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่หวานๆเย็นๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน บักเงาะโรงเรียนเปียกบางๆ มื้อนั้นกินแล้ว บักมังกรก็หวานหวาน แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องจัดแซ่บๆนำกันบักเงาะกับหวานบักมังกรกับหวาน แม่ย่าลืมบอกให้ฟัง คันผู้ใดมาเยี่ยมมายามแม่ย่า ปักชื่อไว้แล้ว แม่ย่าก็สิกลับไปหา หรือแม่ย่าเป็นคนชัดเจนตรงๆตรงไปตรงมาพี่น้อง คันไปก็บอกว่าไป ไปก็เป็นอันว่าปลูกเลย บ่ถ่าเวลา ต้องให้ชัดเจนเนาะพี่น้องนะฮะลางเทื่อ เพิ่นมาแล้วเฮาก็ไปเพิ่นไปแล้วเฮาก็มา เพิ่นว่ามันสิหลุดพะนะ เป็นว่าเฮาเข้าใจกันเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ หวานอีหลี แช่เย็น แซ่บพี่น้อง มีตัวงาม เฮาลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ ต้องซอยกันพาย หลายบ้านหลายซองหลายหม่องหลายแจ ต้องซอยกันพี่น้องผู้ใดก็จะไปฮอดเส้นชัยเนาะ ผู้ใดก็จะไปถึงฝั่งถึงฝา เพราะฉะนั้น ลงเรือลำเดียวกันแล้วต้องซอยกันพาย เพิ่นให้เฮาเฮาให้เพิ่น ต้องซอยกันพี่น้อง บ่ซอยกัน แต่เพิ่นก็ยังให้เฮาเนาะเฮาก็ต้องให้เพิ่นคือกัน คันเฮาไปให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็ต้องมาให้เฮา ซอยเหลือซึ่งกันและกัน ใจเขาใจเรา แต่เฮาก็ยังอยากไปฮอด เพิ่นก็อยากไปฮอดคือกัน เพราะฉะนั้นต้องซอยเหลือกัน คันพี่น้องบ้านใดมาหาแม่ยาก่อนแม่ยาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แม่ยาสิฟ้าวกลับไปเยี่ยมยามถามข่าว คันแม่ยาไปหาบ้านใดก่อน กะคือจังว่านั่นล่ะ แม่ยาชัดเจน ต้องซอยเหลือกัน ต่างคนต่างมีจุดหมายเดียวกัน อยากไปฮอดคือกัน ก็เลยต้องซอยกัน เนาะ แซ่บหลาย ร้านสามพี่น้องก็เปิดให้บริการเก่าแล้วพี่น้องบางแสนสองก็เปิดคือเก่าแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ โรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ โรคภัยไข้เจ็บแต่ละมือ ก็เฮ็ดให้เฮาห่อเหี่ยวหัวใจ บ่ชุ่มบ่ชื่นบ่เบิกบ่บานคือเก่าแต่ว่า เฮาก็ต้องซอยเหลือดูแลเจ้าของ ดูแลทั้งเพิ่นทั้งเฮา อยู่ในสังคมร่วมกัน ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดหรือว่าผ่านพ้นไปนำกัน สู่ผู้สู่คนสู่บ้านสู่ซองเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกัน บ้านหนึ่งเมี่ยงเดียวกัน เกิดร่วมประเทศเดียวกันเนาะพี่น้อง บ้านอื่นเมี่ยงไก่เพิ่นก็เป็นคือกันกับเฮา เป็นคือกันกับเฮา หมดทั่วโลกเอาโลดพี่น้อง เฮาก็ต้องสู้ต้องผ่านไป
คนจักว่าแหล่มาหยัง
อ่อนซ้อน มักเงาะโรงเรียนมีแต่หน่วยงามๆ
นั่นนี่คัน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บตั้งแต่ต้นจนจบคลิป
มันไม่มีราคา
ขอบคุณหลายๆมักอะไรถึงใจก็แชร์ อย่าลืม ฝากครีมน้ำเด้อพี่น้อง1ชุดเพียง270 บาทเท่านั้นจ้ะ ขอบคุณหลายๆคลิป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้อิ่มแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ